มันคันมัน ดูขนตัว โอ้ย ขนหลายหลาย น่าสงสาร ร้อนอย่างนี้เนาะ ไหนดู ไม่สะอาดเลยเนี่ย มันอยู่ในป่าแน่เลย เพราะว่าเคยเจอในป่าเนาะ <laughs> เกาให้ เกาให้ ดีว่าไม่แพ้ขนมันเนาะ หายแล้ว หายเป็นภูมิแพ้แล้ว เสียงหายใจดูเป็นหืดหอบ ขนร่วงดู มันไม่อ้วนนะนี่ มันผอมๆ มันใหญ่ก็ขนมันเฉยๆ เนาะ สวยๆ ตีนด้วย มีสามสี สีน้ำตาลอยู่ตรงนี้ หนวดสีขาว คิ้วสีขาว หน้าสีดำ จมูกสีขาว ตีนก็สีขาว นี่หาง นี่หาง นี่ เอาหวีมาหวีผมให้ เอาป่ะ น่าสงสาร อยู่ในป่ามาใช่ไหมเนี่ย จำกันได้ไหมเนี่ย เคยเจอกันแล้ว